น้องอยากกินอะไรซีก็บอกชอบกินของง่ายๆเช่นพวกพิซซ่าไม่ก็ แซนด์วิช อะค่ะ สวัสดีค่ะพลอยนะตอนที่ ห้า ซีไปถ่ายแบบกับรุ่นพี่สี่คนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนั้นซีกับแฟนก็เลิกกันค่ะซีเลยประกาศโสดแต่งตัวสวยๆไปมหาลัยประชดแฟนซะเลย ทุกคนในมหาลัยก็มองมาตามคาดแหละค่ะรวมถึงแฟนของซีด้วยที่ทำหน้าหึงหวงแต่ซีก็ไม่สนใจหรอกตอนพักซีก็นั่งเล่นโทรศัพท์ก็จะมีรุ่นพี่สี่คนหล่อๆนั่งฝั่งตรงข้ามมองมาทางซี สงสัยหลงความสวยของเราแน่ๆซีก็เลยขยับ ขาและท่านั่งให้รุ่นพี่เขาเห็นซีได้ชัดๆอะค่ะเขาก็ส่งยิ้มให้ซีซีก็ยิ้มตอบกลุ่มรุ่นพี่สี่คนตรงนั้นค่ะ พี่คนหนึ่งก็เดินเข้ามาบอกน้องอยู่ปีไหนขอเชิญไปถ่ายแบบชุดนักศึกษา ได้ไหมครับพี่เห็นน้องน่ารักดีซีก็ยิ้มบอก ถ้าไปแล้วเลี้ยงข้าวไหม พี่เขาก็ถามน้องอยากกินอะไร ซีก็บอก ชอบกินของง่ายๆ เช่นพวกพิซซ่าไม่ก็ แซนด์วิช อะค่ะซีก็ยิ้มตอบ พี่เขาก็บอกพี่ไปกันสี่คนนะ ซีก็บอกได้หมดค่ะ ถ้าอร่อย ว่าแต่ที่พี่จะพาไปเลี้ยงข้าวอะอร่อยป่ะ พี่เขาก็ไปเรียกอีกสามคนมาบอกได้นางแบบถ่ายโปรเจกต์แล้ววะเพื่อน ซีก็บอกถ่ายแบบพอนะคะ วิดีโอไม่เอาพี่เขาก็บอกก็แล้วแต่ สถานการณ์ครับน้องว่าแต่หลังถ่ายแบบเสร็จต้องพาน้องไปทานอาหารด้วยใช่ไหม เป็นพิซซ่าและก็จบด้วย แซนด์วิช นะครับว่าแต่มีค่าตัวไหมครับ ชีก็บอกค่าตัวไม่มี เลี้ยงข้าวอร่อยอร่อยก็พอ พี่เขาก็ยิ้มกันซีก็รอไปสักพักพวกพี่ๆเขาก็เอารถมารับเชิญนางแบบขึ้นรถครับ ซีก็ตามขึ้นไปพวกพี่เขาก็เป็นมืออาชีพแหละค่ะ เริ่มงานกับซีตั้งแต่ในรถเลยนะ แถมเลี้ยงข้าวก่อนด้วยหนึ่งมื้อ มีทั้งพิซซ่าและก็ แซนด์วิช อะค่ะเพื่อนๆเราก็เริ่มทานกันในรถก่อนจะไปถ่ายแบบเลยละค่ะ พอไปถึงที่ถ่ายแบบ ก็จะเป็นบังกะโลด้านหลังเป็นน้ำตกบรรยากาศดีสวยมากพี่ๆเขาก็ให้ ซีแต่งตัวจัดชุดนักศึกษาให้เข้าที่และเราก็ไปยืนถ่ายแบบชุดนักศึกษากันแถวน้ำตกละอองน้ำตกมันก็ปล่อยลงมาใส่ชุดนักศึกษาของซีพวกพี่เขาก็เริ่มถ่ายแบบ พวกพี่ๆก็ผัดกันเข้ามาจัดท่าต่างๆให้ซีถ่ายแบบแต่ละคนสอนซีไปหลายท่า มากๆค่ะ ทั้งตรงน้ำตกหรือในบังกะโล ซีสนุกมากๆสุดเหวี่ยงไปเลย เพราะกลุ่มรุ่นพี่เขามืออาชีพมากๆ ทำเก่งกันทุกคน แปลว่าต้องมีนางแบบหลายคนแน่ๆที่ผ่านมือพวกพี่ๆเขามาแล้ว เป็นงานกันสุดๆ แต่กว่าจะจบงานกันทำเอาเหนื่อยปวดขาปวดตัวไปหมด แต่ก็เป็นประสบการณ์ถ่ายแบบที่สนุกดีค่ะ ซีไปร่วมงานกับกลุ่มรุ่นพี่เกินสิบรอบแน่นอน พักหลังทีมงานเขาก็เยอะขึ้นจากสี่คนเป็นสิบคนก็มีสลับผลัดเปลี่ยนกันมาค่ะ ก็จบลงไปแล้วกับเรื่องของซีตอนที่ห้า หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปของพลอย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตอนต่อไปนะคะ ฝันดี รับฟังก่อนใครด้วยระบบสมัครสมาชิก เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทโดยไม่ต้องรอ ขอบคุณค่ะ